โอ้ยงัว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 
ฝั่งนู้นนะฝั่งพม่านะ
โอ้ยงัวชนกันงัวชนกัน
แต่เออพีท่า
แล้วเขากั้นไม่ให้ไปไหนอะนะ โอ้ยน้องเฮงน้องเฮงน้องเฮงเห็นไหมตัวอะไรอ่ะ ไม่ให้ไปทางนู้นให้มาทางนี้
ก็ไปทางนี้
โอ้ย ทางโอ้สะพานขาด
ตรงที่หน้าผมน่ะสะพานทานแล้วเขาก็ไม่มาทำ
อือฮึ สะพานขาด
น้ำเต็มหมดเลยอะที่นี่
มาไม่ระวังนี่จวดนั่นแหละเนาะ
สะพานมันขาด โอ้บ้านแล้วนะพ่อมึง
สวยเนาะ
เราสองคนอยู่แบบนี้ก็พอดีแล้วเนี่ย เนาะ
สองคนเหรอสามคนไม่ใช่เหรอ
โอ้ยตัวน้อยๆนึง เอาเบาๆอ๋อมีร้านขายก๋วยเตี๋ยว
อันนี้ร้านขายก๋วยเตี๋ยว
โอ้จนไม่มีขายแล้ว
มีร้านหมูกระทะที่หนึ่ง
อันนี้ก็ไม่น่าลงไป ไกล
ไปทางไหนแล้วพ่อ
ไม่ทางนี้ไม่ใช่
กลับคืนละไม่เอาละ
ทำไมไม่ไปทางนู้นน่ะ
ไปทางนู้นน่ะ
ไปคือมันก็ออกคุณแหละแต่ต้านเลยได้
เออก็ออกไปที่จะไปทำไมที่เก่าอ่ะ
กลับขึ้นไปเล่นอยู่ต้นมะเดื่อนะ
เอา
ถ้ากลับไปที่สะพานแม่ต้าน่ะแม่น้ำเมย์ก็ใกล้ๆ
พอพอ
ลุงไม่ไปดูจอกีท่าแล้วเหรอ
เรามาลงทาง
ไม่ได้ลงท่า ชิวๆริมเมยมันไม่ได้นั่งปี
<laughs>
ป้า
นี้
ฮะ
ลุงไม่ไปดูจอกีท่าแล้วเหรอ
ไปทำไมจอกีทะ จอกีทะมันไปฝั่งนู้นดิ มันไปแล้ว
น้ำมันเดินข้ามได้เนี่ยน้ำอันนี้เนี่ย
ฝั่งพม่า โอ้ย นี่นะคะริมเมยเราขับรถ เลาะเมย ฝั่งนู้นฝั่ง บาม่านะคะ
โอ้บึกขยะ บ้านเมืองมันจะไม่เป็นโรคยังไงอายุวงชีวาได้ยังไง ไม่ยอมกำจัดเลยทิ้งสเกะสกะปานตาลือ
<laughs> ตรงนี้สะพานขาดแต่เขาไม่มาทำอะไรกัน สะพานขาดไอ้ถนนขาดไม่ใช่สะพาน ว้าพูดกระผิด ฝั่งตรงนั้น บ้านเขาก็หลังใหญ่หลังโตเนาะ เห็นไหม เนาะมูเนาะ
ใช่
ใหญ่
อันนี้โรงเรียน
โอ้ยนู่นคนเล่นน้ำกัน
นู่นน่ะเขาเล่นน้ำเด็กทั้งฝั่งโน้นน่ะเนาะ
อันนี้เป็นโรงเรียนป่ะ
บอกอ๋อ
ใช่
โอ้ควายจะบอกว่าควายมาแต่ฝั่งโน้นน่ะ
ไหนโอ้ย จัก
แล้วมาเกยอยู่ฝั่งนี้น่ะ
ถ้า
แต่มันอยู่ฝั่งนี้นะล่ะ นะ อ่ะอ่า
น้องเฮ
อ่ะอ่า ริมแม่น้ำริมแม่น้ำ เอามาเลาะริมเมย นี่เหรอ ตรงเนี้ยเหรอ
จอดตรงนี้แหละไม่มีร่มให้จอด
อ๋ออ่ะพอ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  เวลากลับทำไมไวจัง โอเคนี้ก่อนนะจ๊ะ